ไม่สนอะไรใช่ไหม
ฮะ
สนอะไรไหม
อะไรวะ
ก็พวกของอลิจิอะไรอะ แต่ปืนอะไรก็
ไม่เออไม่ไม่สนก็เออเล่นนะเดี๋ยวเล่นให้
ก็เดี๋ยวหาให้
Enemy down.
เพิ่งซื้อมาของดาว มาเยอะเลย
อยากเล่นเลยอยากเล่นเลยอยากเล่นแล้วนะตอนนี้อยากเล่นแล้วนะ
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวมีค่อยให้เดี๋ยวค่อยเล่น
ดีเลย วันไหน
เดี๋ยวค่อยให้ ดูก่อนเดี๋ยว
วันนี้ดีกว่าได้ดาวเลยเฮ้ย
เดี๋ยวค่อยเล่นเหรอ มีให้ให้จริงเดี๋ยวให้
วันไหนวะวะวันไหน
วันไหน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอก
เรื่อยๆเลย
ให้
Your channel.
ค่อยบอก
ฮะ
เดี๋ยวค่อยหาให้
ฮัลโหลครับ
ซับจำพี่ไม่ได้ซับซับจำจำพี่ได้เปล่า
แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลครับมีอะไรเหรอ
ซับจำพี่ได้ป่ะซับ
ได้ได้ได้
ไหนพี่คิดว่าลืมพี่แล้วโอ้โหไม่ได้แล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
<laughs> ไม่ได้ลืมผมว่าเอ้ยใครวะ ยังงงอยู่
ตก ตกใจแคนแคนยบวะตกใจแคนมะ
แค่ไหน
แคนเราที่ที่ซับอยู่แคนหายไปไหน งงวะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือน กัน
Enemy down.
งงไหมตอนแรกแคนแคนคุณแคนนั้นเนี่ยแคนพี่เนี่ยตอนแรก
ใช่ใช่
ทีนี้แคนแคนพี่หายแต่ว่าเอองงง เพิ่งยกไปไง
เสียง อ๋อ
ใครมีดาวไอ้เคไอ้เคสเอาไหมเรื่องต้องมีดาวอ่ะ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวให้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ให้เลยใช่ไหม
อืม เอาดาวนะธรรมดาธรรมดาพอ
ดาวธรรมดาเขาแล้ว
Man down. Man down.
วางวางครับวาง เฮ้ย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  เอาเร็วยัง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เอาไปเอาไปเกิดเอาไปเกิดเอาไปเกิด ใช่พี่ยิงให้ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเอาไปเอาไปเบียงเลยครับไปเบียง เอากลางเอากลางทุกเบียง
ลงหลังเดี๋ยวจริงๆอ่ะ
วางแล้ว ขอบคุณยังขอบคุณยัง
ขอบคุณครับขอบคุณเนียนมาก
ไอ้เคส
ว่า
ต้องเล่นแบบนี้เว้ยถึงจะยิงได้
เย้
ภารกิจล้มเหลว
ไม่ใช่ปล่อยให้ทีมตายใช่ปะ ลากตัวใส่ครับเอาพี่เล็ก
เป็นได้
เย้หาย
ไอ้กลาง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยแสง
Enemy down.
กลาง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 
โอ้ยเข้าหัวเลย โดนระเบิดตายเลย
เข้ามาเข้าแล้วเข้าแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ยิงหลังอ่ะ
โอ้ป้า
ได้กลาง มี
Man down. Man down.
วางวางวางครับวาง
โดนระเบิดหนึ่งตัว
หน้าสอง
ภารกิจ
Sorry.
ล่างหน่อยล่าง
แสงแสง
วางวาง
ไหน
Down.
เอเอขับ เห็นยัง
ไหน
ยาเขียว
ไหนทำไมอ่ะ
โหนะเว้ยเล่นดีอยู่
ไม่ได้ดีก็ สี่โอ้โหที่หนึ่งอ่ะ ที่เรียบเลย แต่เห็นบอกไม่ชอบเล่น ซี เอส ไม่ใช่เหรอ
วางล่างไอ้ฟ้าไปวางล่าง
ทีมของคุณพ่ายแพ้